ความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีคิวจะลงทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลในเกมกระชับมิตรที่ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ ล่าสุดเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยพูดถึงสองประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องแรกเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ที่ไม่ได้เดินทางมาทัวร์พรีซีซั่นกับทีม ทางเทนฮากยืนยันหนักแน่นว่า ซี อาร์ เซเว่น เป็นนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขาย และที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวโรนัลโด้เป็นนักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮากและต้องการที่จะประสบความสำเร็จร่วมกับดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปี การพูดคุยส่วนตัวระหว่างเขากับคริสเตียโน่ก็เป็นไปอย่างราบรื่น กัปตันทีมชาติโปรตุเกสไม่เคยบอกว่าจะย้ายออกจากทีมแต่อย่างใด นอกจากเรื่องของโรนัลโด้แล้ว เทนฮากยังได้ยืนยันว่าแฮร์รี่ แม็คไกวร์จะเป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป โดยในเวลานี้เขากำลังอยู่ในช่วงทำความรู้จักกับนักเตะทุกคนในทีม และแม็คไกวร์เป็นกัปตันทีมที่ทุกคนในทีมยอมรับ และเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ดังนั้นผีแดงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงกัปตันทีมแต่อย่างใด